สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะกับครัวแล้วแต่เรา by Nattakan นะคะ วันนี้ Nattakan วันนี้ครัวของเราจะมาเสนอเมนู หมูอบ เครื่องก็แล้วแต่เรา <laughs> หมูอบนะคะจะ นัดว่าจะทำทานคู่กับข้าวเหนียวแล้วก็ส้มตำค่ะ ซึ่ง นี่นะคะซึ่งก็กำลังจะ แต่ว่าข้างนอกฝนตกหนักมากค่ะเห็นไหม ตกหนักมากค่ะตั้งแต่เมื่อคืนแล้วดูน้ำ <laughs> น้ำท่วมแปลงผักน้ำหมดแล้ว กำลังจะเป็นแปลงผักนะคะแต่ตอนนี้เป็นแปลงหญ้าไปก่อนมีต้นมะนาวอ่ะมะนาวแป้น แล้วก็มะนาวแป้นอยู่ในดง หญ้า เห็นไหมคะน้ำท่วมค่ะตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว นี่ก็ เดี๋ยวจะนึ่งข้าวนะคะ นี่ข้าวนัดก็ได้แช่ ไว้แล้ว เป็นข้าวเหนียวสีขาวนะคะ แช่กับข้าวเหนียวสีดำ นิดหน่อย นะคะเรานึ่งเราจะนึ่งไม่เยอะแต่จะเยอะไปก็ ไม่อร่อย โอเคค่ะงั้นก็ กลับมาตำ สามเกลือนะคะ ก็จะมี ใส่ลงไปเลย จะมีรากผักชี กระเทียมพริกไทยพริกไทยเนี่ยแล้วแต่เรานะคะว่า ในครัวที่บ้านอ่ะมีพริกไทยขาวหรือพริกไทยดำ บังเอิญว่าครัวที่บ้านนัด <laughs> พริกไทยขาวหมดค่ะ เลยต้องใส่พริกไทยดำ ลืมตลอดเลยว่าจะไปซื้อ โอเคค่ะใส่ลงไป โอ้ย แป๊บหนึ่งค่ะลูกสาว แล้วก็โขลกให้ ทุกอย่างละเอียดนะคะ สามเกลือ ค่ะ และ นี่ก็คือสามเกลือที่นัดตำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมี รากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะนี่ ก็ใส่ลงไปเลยค่ะเราจะทำการหมักกันแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลย นัดจะใส่ มะขามเอ้ยไม่ใช่มะขามเปียก <laughs> น้ำตาลปี๊บ โอ้ย ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะคะ แล้วก็จะใส่ ซอส ปรุงรสฝาเขียวนะคะ แล้วก็ใส่ ซีอิ๊วขาวค่ะ พอดี ไม่เข้าใจขวดซีอิ๊วขาวอะ รูมันใหญ่ เพื่อนๆเคยสังเกตกันไหมคะ พอเปิดเรามาเราซื้อมาอ่ะพอเปิดพอเนี่ยจุกอย่างเงี้ยรูมันจะใหญ่ใช่ไหมคะแล้วก็ลืมตลอดเลยเวลาจะเทก็คือมันก็จะไหลมาแบบพลุไหลออกมาเลยอ่ะเยอะเกินอย่างเงี้ยค่ะทีนี้ก็เลย ต้องหาขวดมาเปลี่ยน <laughs> ต้องหาขวดมาเปลี่ยน ใส่น้ำมันซอสน้ำมันหอยนะคะ เป็นซอสน้ำมันหอย ซอสน้ำมันหอยก็หมด ผง นี้นะก็จะใส่ ผงปรุงรสไปนิดหน่อยนะคะ นี่เป็นน้ำมันงานะคะ เพื่อความหอม มีก็ใส่ไม่มีก็ไม่ต้องใส่อะค่ะอันนี้ก็จะเป็น <laughs> เป๊ก เป๊กนะคะ แล้วแต่ยี่ห้อเลยค่ะที่บ้านเรามียี่ห้อรวงข้าว หรือเรามี ยี่ห้อ นก <laughs> อะไรก็ได้ค่ะใส่ได้หมดค่ะแล้วแต่นะคะแล้วแต่ว่าที่บ้านเรา ที่ครัวของเรามีอะไร ติดครัว ยี่ห้อไหนติดครัว เราก็ใส่ลงไปค่ะเราก็ทำการ บี้นะคะให้น้ำตาล ละลายค่ะ พอน้ำตาล เริ่มละลายเราก็จะ ใส่ หมูที่เรา หั่นไว้ลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปเลย ซึ่งที่บ้านนั้น <coughs> ไม่มีถุงมือนะคะ เราก็ ใช้ถุงก๊อบแก๊ปแทน <laughs> ตามคอนเซปต์เลยค่ะ มีอะไรก็ใส่ <laughs> ครัวเรามีอะไรแบบไหนเราก็ใช้ดัดแปลงเอานะคะไม่จำเป็นจะต้องเป็นถุงมือก็ได้เนาะโอเค แล้วก็ คลุกคลุกคลุกหมักเข้าไปคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวลองชิมก่อน โอเค ไม่ต้องเค็มมากเดี๋ยวเราจะ ไปทานกับส้มตำกับข้าวเหนียวด้วยนะคะ โอเคค่ะแล้ว นัทก็จะใส่งาขาวด้วยนะคะ เพื่อความสวยงาม <laughs> คลุกคลุก คลุกเข้าไป โอเคเนาะเราก็จะหมักทิ้งไว้ ยิ่งนานยิ่งดีนะคะ จริงๆแล้วอ่ะหมักข้ามคืนด้วยก็ยิ่งดีเลยอ่ะ แต่นี่เราจะหมักไว้สัก ชั่วโมง2 ชั่วโมงแล้วกันนะคะเพราะว่าตอนนี้นะก็ยังไม่หิวข้าวเนาะเราจะยังไม่รีบทำอีกอย่างก็ฝนตกด้วยค่ะแล้วเดี๋ยว เรามาดูกันนะคะว่าจะอบมาแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงอันนี้ก็ พักก่อน ให้เขาไปพักผ่อนก่อน นะคะเดี๋ยวหลังจากที่เขาพักผ่อนได้ เต็มที่หน้าตาเขาจะออกมาเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ใส่พริกทั้งสองอย่างสามอย่างนะคะพริกแล้วก็กระเทียมแล้วก็ผงนัวแล้วก็จะ ผงนัวนี่ตามชอบเลยนะจ๊ะใครชอบก็ใส่ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ ใครชอบมากชอบน้อย ใส่หลายก็ใส่หลาย แล้วก็ ใส่น้ำตาลปี๊บจ้ะ มะเขือเทศจ้า มะเขือเทศก็ กดๆนะคะใช้สาก กดมะเขือเทศให้พอแตก ยุ่มๆ พอยุ่มๆมีก็คมมาได้ ใส่มะนาวลงไปจ้า แล้วก็ ใส่น้ำปลาร้านะจ๊ะ น้ำปลาร้านัทชอบสองยี่ห้อนัทก็จะใส่ทั้งสองยี่ห้อเลยนะคะ นี่เลยจ้ะ ซิม โอเคจับละใส่มะละกอเลยจ้า สวดเลยค่ะทีนี้ ว้าว เผ็ดอลังการ ขอน้ำปลาหน่อยกัน ปรุงรสตามชอบค่ะ เราชอบแบบไหนเราก็จัดแบบนั้นเลยค่ะ เทสิคะ ลองเลยจ้า นี่ค่ะของเรา และ ส้มตำนี่ผักบุ้ง นัดไปเดินเก็บเมื่อกี้นะคะกางร่มเดินไปเดินเก็บเลยข้างบ้าน <laughs> แล้วก็เก็บผักกระถินมาด้วยยอดกระถินค่ะ แคบหมูนะคะ หน่อไม้ต้ม ที่ เรามีหน่อไม้อยู่แล้วเนาะจากคลิปแรก EP แรกที่นัดทำหน่อไม้ ผัดหมูวุ้นเส้นนะคะ ก็มีส้มตำของเราจ้า นัวๆเลยจ้าโอเคนะคะ แล้วก็ข้าวเหนียวของเราก็เสร็จแล้วจ้ะ นี่ปิดด้วยใบตองด้วย นี่ค่ะข้าวเหนียวดำ นี่ สวยงามเหมือนคนทำไม่ใช่ละ โอเคค่ะงั้นก็ คลิปนี้ก็ ขอ จบเพียงเท่านี้นะคะนี่ค่ะ หมูหมักของเรา รสชาติเดี๋ยวชิมก่อน นุ่ม หอมเครื่องเทศ หอมสามเกลอมากค่ะ อร่อย นะคะ แล้วส้มตำแซ่บๆของเรา เครื่องเคียงอลัง นะคะ โอเคค่ะคลิปนี้ก็ นัดขอ จบเพียงเท่านี้นะคะหวังว่าทุกคนคงสนุก enjoy ไปด้วยกันนะคะ ฝากให้เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะที่เข้ามารับชมสวัสดีค่ะ